เชน ธนาไตรฉัตร อดีตศิลปินและปัจจุบันเป็น CEO ของบริษัทอมาโดกรุ๊ปพร้อมภรรยา เจมส์การกัญญา เดินทางไปพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกหลังถูกกล่าวหาว่าเบี้ยวค่าสินค้ามูลค่า 79 ล้านบาท ซึ่งมีข้อกล่าวหาว่าเชนและภรรยาเลื่อนนัดกับตำรวจหลายครั้งทำให้เกิดการติดตามหมายเรียกครั้งที่ 2 ในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 ที่กองบังคับการปราบปราม เชนชี้แจงว่าเขาพร้อมยอมรับตามกระบวนการกฎหมาย และยืนยันว่าไม่มีเจตนาฉ้อโกงเขาได้พยายามใช้หนี้มาตลอดและยินดีจะจ่ายหากศาลตัดสินให้จ่ายจริง โดยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของศาลแพ่ง ซึ่งหากอุทธรณ์ไม่สำเร็จจะต้องจ่าย 75 ล้านรวมดอกเบี้ย เชนกล่าวว่าเขามีหลักฐานการทำธุรกิจตามสัญญาและไม่ได้ฉ้อโกง พร้อมยืนยันว่าไม่อยากให้เรื่องส่วนตัวไปกระทบกับการทำธุรกิจของเขาและภรรยาแม้จะมีความเครียดจากสถานการณ์ปัจจุบันแต่เขาก็จะสู้เพื่อความยุติธรรมและรักษาชื่อเสียงของตัวเอง เขายังเผยว่าภรรยาของเขาได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้จนทำให้ทั้งคู่ไม่สามารถสัมผัสกันได้ง่ายๆ แต่ก็ยังยืนยันว่าจะพยายามแก้ไขปัญหาทางการเงินและฟื้นฟูสถานการณ์ให้ดีที่สุด เชนและเจมยังคงต่อสู้ในกระบวนการทางกฎหมาย และหวังว่าจะสามารถกลับมาทำธุรกิจต่อได้ตามที่ตั้งใจ